ฮาวายกับร็อกซี่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็สังเกตดูร็อกซี่นะคะเขามีความสุขในการเดินทางนะคะได้มีที่นอนส่วนตัวมาจากบ้านด้วยเนี่ยโหเขายิ่งแบบว่าชอบมากๆเลยนะคะฮาวายก็สังเกตนะคะว่าสองข้างทางนะคะเวลาเดินทางอยู่ในเมืองนี้เนี่ยทำไมไม่เห็นบ้านคนเลยท่านผู้ชมสองข้างทางนะจากการที่เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะแล้วก็สังเกตด้วยตัวเองก่อนที่จะไปถามคนอื่นท่านผู้ชมเวลาฮาวายเห็นอะไรนะคะจะเก็บเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมแล้วค่อยไปถามนะคะคือฮาวายเห็นนะคะว่าเหมือนกับมีที่เจาะน้ำมันเป็นจุดๆนะคะแล้วก็ทุ่งกว้างใหญ่นะคะยาวไปเลยท่านผู้ชมน่าจะหลายร้อยกิโลเมตรไปเลยนะคะซึ่งมันกว้างขวางมากแล้วก็มีที่จุดเจาะน้ำมันเนี่ยเป็นจุดๆไปท่านผู้ชมสุดลูกหูลูกตาก็ยังเจาะอยู่อะไรอยู่นะคะพอขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีที่เก็บน้ำมันจะมีโรงงานกลั่นน้ำมันแบบทั้งเล็กทั้งใหญ่อะไรแบบนี้นะ ฮาวายก็เออแน่นอนจุดจุดนี้นะคะเป็นที่ขุดเจาะน้ำมันท่านผู้ชมแล้วนี่ก็คือความรู้ใหม่นะคะ ฮาวายบอกตามตรงเลยนะคะว่าถ้าทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่เห็นกับตาไม่ได้เห็นจริงๆถึงแม้ว่าจะอยู่อเมริกานะคะ มันก็ไม่รู้จริงๆว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอท่านผู้ชมแต่สิ่งที่ฮาวายสงสัยคือเขาขุดเจาะน้ำมันเป็นหลายๆร้อยหลายๆพันกิโลแบบนี้ท่านผู้ชมทำไมน้ำมันมันยังแพงท่านผู้ชม ฮาวายก็ยังมีข้อสงสัยอยู่แล้วฮาวายก็ถามผู้รู้หลายๆท่านนะคะว่า เป็นเมืองน้ำมันแบบเนี้ยทำไมน้ำมันยังแพงนะคะเขาก็บอกว่า ในจุดจุดเนี้ยเมืองเนี้ยน้ำมันจะถูกกว่าที่อื่นจากการที่ฮาวายหาข้อมูลทาง Google นะคะฮาวายก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าน้ำมันที่นี่จะถูกกว่าที่อื่นนะคะก็ประมาณดอลลาร์ดอลลาร์กว่าๆนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม แต่เนื่องจากว่านะคะมาทำไมใช่ไหมคะดูสิคะโอ้โหนะคะฮาวายเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขาถึงต้องการแรงงานมาจากจุดอื่นนะคะเพื่อมาทำงานที่เขตนี้เพราะว่ามันไม่มีคนอาศัยอยู่มากมายเขาก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะคะเขาก็จัดเอาไว้เป็นจุดๆไปท่านผู้ชมในเมืองหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เหมือนที่ฮาวายเห็นในหลายๆเมืองนะคะแต่ถือว่าเป็นเขตที่สงบเงียบดีท่านผู้ชมสงบจังเลยมันไม่สงบได้ยังไงคะเนี่ยไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมที่ฮาวายพักโรงแรมนะคะซึ่งแปลกมากนะโมเทลฮาวายจะไม่ค่อยเห็นจะเห็นโรงแรมสองดาวสามดาวเท่านั้นเองนะคะสี่ดาวห้าดาวเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะเขาจะเน้นแบบพักเฉยๆท่านผู้ชมไม่ได้เน้นมาท่องเที่ยวไม่ได้เน้นเอาสบายท่านผู้ชมแล้วก็โรงแรมเนี่ย โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะคะ รอบๆข้างนะคะ ห่างกันนะเอาง่ายๆนะ ห่างกัน ยี่สิบเก้า เจออีกโรงแรมหนึ่ง ห่างกันข้างหน้า ข้างหลัง ข้างๆ คือเป็นเขตโรงแรมก็เป็นโรงแรมไปเลยท่านผู้ชม ที่นี่บอกนะ ไม่ต้องง้อค่ะ ไม่ต้องง้อคนมา เพราะว่ามีคนเข้ามาทำงานอยู่แล้วท่านผู้ชม เหมือนกับ Roxy นี่แหละ เหมือนกับบอส เหมือนกับ company ที่เขาเรียกคนอีกเมืองหนึ่งมาทำงานนะคะ เพราะว่าคนในเมืองเนี้ย คือมันน้อยและอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีงานเป็นพักๆเหมือนกับมีงานการละเล่นต่างๆ เหมือนที่ Roxy มาแบบนี้ค่ะ เป็นสวนสนุกเป็นอะไรไปนานๆมาที เขาก็เกณฑ์คนเอาง่ายๆ เยอะมากเลยท่านผู้ชม มารักษาความปลอดภัยนะคะ คนจากเมืองอื่นเข้ามา สิบ วัน ยี่สิบ วันแล้วแต่แล้วก็ออกไป แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ไปอยู่ที่โรงแรมท่านผู้ชม เขาเรียกว่าฐานทัพนี่คืออยู่โรงแรมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ฮาวายนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะมีประสบการณ์เหมือนที่ฮาวายเห็นจริงๆ มันเห็นกับตาแล้วแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ เมืองมิดแลนด์ในเท็กซัสเนี่ยเป็นเมืองที่เขาขุดเจาะน้ำมัน ก็สวยงามนะคะ เดินทางผ่านหินแบบนี้นะ ก็คือมัน Amazing สำหรับฮาวายนะคะ เจาะหินนะคะท่านผู้ชม อเมริกาเนี่ยที่ฮาวายชอบมากๆเลยนะ อย่างหนึ่งคือเขาเอาความเป็นธรรมชาติไว้ให้นานที่สุด แล้วก็หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม เขาก็ไม่เอาความซีวิไลซ์เนี่ยเข้าไปมาก ให้มันเป็นความเป็นธรรมชาติไปนะคะ ไปจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องมีรถราง ไม่ต้องมี cable car ไม่ต้องมีอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม มันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ ในอเมริกาสำหรับฮาวายในสมัยเด็กๆอ่ะ มันแตกต่างกับความคิดมากๆเลย ไม่ว่าเราจะดูหนังฮอลลีวูดมากน้อยมากแค่ไหนนะคะท่านผู้ชม มันก็ไม่เห็นได้เท่ากับสายตาตัวเองจริงๆว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับโอ้โหหลายคนบอกมันอันตรายมาก ทุกวันนี้ที่ไหนก็อันตรายท่านผู้ชมมันอันตรายมากจริงๆนะคะ มีทั้งคนอพยพมาคนที่แบบหนีเข้าเมืองมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮาวายก็เห็นนะไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ท่านผู้ชม อย่างหนึ่งคือที่ฮาวายรู้นะร็อกซี่มีความสุขที่ได้อยู่กับฮาวายนะคะ แล้วที่ได้เดินทางมาด้วยกันค่ะ วันนี้ฮาวายก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ระหว่างทางฮาวายเจอที่ขุดเจาะน้ำมัน เป็นทางยาวสุดลูกหูลูกตาไปเลยค่ะ วันนี้ฮาวายกับร็อกซี่ขอลาไปก่อนนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ